กราบสวัสดีนะครับ ไม่ได้พบกันนานนะครับ ไม่ได้เจอหน้าพูดคุยอย่างนี้มานานนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้มันเป็นคอนเทนต์ที่เป็นข่าวด่วนจริงๆ เลยต้องทำคลิปแบบนั่งคุยกันแบบนี้นะครับ แล้วก็รายงานข่าวนะครับ ต้องบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยช่วงเวลาประมาณนะครับ ประมาณตีหนึ่งบ้านเราตีหนึ่งนิดๆของบ้านเรานะครับ มีข่าว Kyrie Irving ออกมา เพจพวกเพจหลักเนี่ยขึ้นมาก่อนเลย Kyrie Irving ขอเทรดก่อนตลาดจะปิด ซึ่งวันที่ตลาดปิดเนี่ยในโพสต์ที่เขาโพสต์มานะ น่าจะเป็นวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นะครับ ถ้าเป็นบ้านเราก็จะต้องบวกไปอีกหนึ่งวัน ข่าวนี้ก็เป็นข่าวใหญ่เลยเล่นกันทุกเพจทั่วประเทศนะครับ ทั้งบ้านเราเนี่ยก็คือคุยกันขมงชงเฉงนั่นแหละ แล้วก็อ่ะผมก็โพสต์ประมาณนี้ แล้วก็ดูข่าวอีกนิดนึง แล้วก็เข้าไปนอน เช้ามาทุกคนก็กระแสนะ กระแสของข่าวเนี่ยเริ่มไปทางด่า Kyrie Irving ว่าเอ้ยทำไมถึงทำแบบนี้ ตัวผมเองเนี่ยก็เกิดความสงสัยว่า Kyrie Irving เนี่ยก่อนที่ผ่านมาเนี่ยกำลังเล่นดีๆกับ brooklynnets เลย กลายเป็นผู้เล่นระดับออลสตาร์ติดตัวจริงออลสตาร์แล้วก็ฟอร์มเนี่ยดูท่าทีแล้วเนี่ยดูไม่น่ามีปัญหากับ brooklynnets แล้ว แล้วทำไมอยู่ดีๆเนี่ยเขาถึงขอเทรดนะครับ แต่ว่ากระแสเนี่ยไปด่าว่าเอ้ยติดบ้างเรื่องมากบ้างปัญหาเยอะบ้าง ด่าซะทั่วเลย สุดท้ายแล้วเนี่ยต้องให้เครดิตนะ อาจารย์จอนนี่พี่จอนนี่ของเราเนี่ยกระซิบมาบอกผมหลังไมค์ว่าเฮ้ยก้องลองไปดูข่าวของคริสเฮดูคริสเฮเนี่ยได้บอกว่า Kyrie Irving เนี่ยได้มีการคุยสัญญาใหม่กับ brooklynnets ซึ่ง Kyrie Irving เนี่ยไม่ได้ติดเลย จะไม่ได้รับเงิน max contract ก็ไม่ติด จะได้สัญญาจำนวนปีน้อยลงก็ไม่ติด ไม่ได้ติดปัญหาอะไรทั้งนั้น เรื่องเงินเรื่องสัญญาจำนวนปีไม่ได้ max contract ไม่ติดอะไรทั้งนั้น แต่ว่าในสัญญานั้นเนี่ยมันมีสัญญาแบบมีเงื่อนไขอยู่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเป็นแชมป์ซึ่งสื่อวงในได้เผยออกมาว่าเฮ้ยการเขียนสัญญาแบบนี้มันไม่ให้เกียรติ Kyrie Irving ไอ้เงื่อนไขข้อนี้มันไม่เคารพกัน มันเลยทำให้ Kyrie Irving เนี่ยไม่ต่อสัญญากับ brooklynnets นะครับ ซึ่งมันมีที่มาที่ไป ตอนนี้หลายต่อหลายคนเนี่ยคิดว่าเฮ้ยไครีมันติด แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสื่อวงในอย่างคริสเฮเนี่ยได้บอกแล้วว่าในสัญญาที่ brooklynnets ให้กับ Kyrie Irving อันล่าสุดเนี่ยมันไม่เคารพกันนะครับ อันนี้ก็เป็นไปตามสื่อวงในนะ ก็ประมาณนี้ก็ถือว่าตกลงสัญญากันไม่ได้ ซึ่งจะทำให้ Kyrie Irving เนี่ยขอเทรดในตลาดนี้เลย ไม่งั้นเนี่ยถ้าไม่เทรดเขาในตลาดนี้ หมดปีเป็น free agent จะเสียเขาไปฟรีๆ มันเป็นการเหมือนบีบ brooklynnets ว่าเฮ้ยคุณต้องปล่อย Kyrie Irving ออกไปนะครับ ซึ่งถ้าก่อนจะไปเรื่องอื่นเนี่ยขอวกมาดูผลงานของ Kyrie Irving ประจำฤดูกาลนี้ก่อนนะครับ ในปีนี้เนี่ย Kyrie Irving เนี่ยลงเล่นไปทั้งหมด สี่สิบ เกม ผลงานอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง คะแนนโดยเฉลี่ย ห้าจุดสาม แอสซิสต์ ห้าจุดห้า รีบาวด์พาทีมชนะ สามสิบเอ็ด เกม แพ้ ยี่สิบ เกม อยู่ในอันดับที่ สี่ ของฝั่งตะวันออก ยังอยู่ในพื้นที่เพย์ออฟอย่างแน่นอนนะครับ และตัวเขาเองเนี่ยก็ติดออลสตาร์แบบนอนมาเลยนะครับสำหรับปีนี้ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย Kyrie Irving เนี่ยมีปัญหาพอสมควร Kyrie Irving ตลอดสัญญาที่อยู่กับ brooklynnets มาเนี่ยเขามีช่วงปัญหาโควิด ตอนนั้นที่มีปัญหาโควิดเขาเลือกไม่รับการฉีดวัคซีนทำให้ฤดูกาลนั้นเนี่ยเขาเล่นไปแค่ ยี่สิบเก้า เกม และก็เป็นผลเสียหายต่อ brooklynnets ทำให้ทีมเนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จทำให้ทีมเนี่ยเสียเจมส์ฮาร์เดนไป อันนี้ก็เป็นหนึ่งในความผิดของ Kyrie Irving รวมถึงในช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมาที่มีการแชร์วิดีโอเหยียดชาวยิวนะ หนังเรื่องหนึ่งที่เหยียดชาวยิวทำให้เจ้าตัวเนี่ยได้รับโทษแบนในต้นฤดูกาล แล้วก็ลามไปยันเจ้าตัวเนี่ยโดนยกเลิกสัญญากับไนกี้เป็นข่าวใหญ่โตในช่วงต้นฤดูกาล อันนี้คือความพังทั้งหมดของ Kyrie Irving นะครับที่เกิดขึ้นในช่วงสัญญาที่ผ่านมา แล้วก็หลังจากนี้เขาก็มองว่า Kyrie Irving เนี่ยน่าจะต้องอยากไปหาทีมใหม่แล้ว อย่างน้อยเนี่ย brooklynnets เนี่ยต้องพยายามเอาไครีไปเทรดเพื่อได้บางอย่างกลับมา ดีกว่าปล่อยหมดสัญญา แล้วก็กลายเป็นผู้เล่น free agent อันนี้ก็กลายเป็นว่าถ้าปล่อยหมดสัญญาเป็นผู้เล่น free agent เนี่ย brooklynnets ก็จะไม่ได้อะไรเลย จากทีมที่ตั้งใจเนี่ยจะทำให้ถึงแชมป์กลายเป็นไม่ถึงแชมป์อันนี้มันก็เป็นเรื่องน่าเศร้าพอสมควรนะครับ ซึ่งข่าวลือเนี่ยก็มีออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสองสื่อใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Bleacher Report หรือว่า Sports Illustrated เนี่ยผมก็ได้ไปรวบรวมข้อมูลมาแล้วว่าเขาได้แบบมีการคิดเห็นว่าทีมไหนบ้างที่จะมีโอกาสดึง Kyrie Irving ไปนะครับ ทีมแรกเลยนี่ประจำทีมเลยนี่เสื้อผมเลยใส่มาเพราะการนี้นะครับ ทีมแรกเลยที่มีข่าวพัวพันเนี่ยนั่นคือ Los Angeles Lakers นะครับเขาบอกว่า Los Angeles Lakers เนี่ยสนใจ Kyrie Irving อยู่แล้ว ต่อให้ไม่มีข่าวเรื่องเทรดเรื่องนี้ ปิดฤดูกาลก็มีแนวโน้มว่าทีมเนี่ยอยากได้ Kyrie Irving และก็ตำนานของ Los Angeles Lakers อย่างเมจิกจอห์นสันเนี่ยก็ได้ออกมาทวิตเลยว่าเขาเนี่ยอยากเห็น Kyrie Irving ใส่เสื้อม่วงทองนะมีมายุซะด้วย แล้วก็ถ้าย้อนมาที่เลเกอร์เนี่ยต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยลอสแอนเจลิสเลเกอร์เนี่ยเขามีรัสเซลเวสต์บรูกมาเนอะแล้วก็ปีกว่าแล้วเราก็เห็นแล้วว่ารัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยมันไม่เข้ากับเลบรอนเจมส์ไม่เข้ากับแอนโทนีเดวิสซึ่งถ้าเปลี่ยนเป็น Kyrie Irving มาแทนรัสเซลเวสต์บรูกแทนกันไปก่อนนะแทนไปก่อนได้ Kyrie Irving มาเนี่ยอย่างน้อย Kyrie Irving เนี่ยลากบอลได้เป็น point guard ที่ดีได้ จบสกอร์สามแต้มได้ไอการยิงสามแต้มเนี่ยเป็นสิ่งที่เลเกอร์ต้องการมากที่สุด และก็เขาสามารถฝากผีฝากไข้เนี่ยเขามี ยี่สิบสอง คะแนนโดยเฉลี่ยให้คุณสบายๆอยู่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ Kyrie Irving มีเนี่ยนั่นคือการเล่น off ball เวสต์บรูกต้องมีบอลอยู่ในมือ เวลาเขาเล่นคู่เลบรอนเจมส์เลยทำให้มันไม่ลงล็อกเขาเลยเป็นตัวสำรองและทำได้ดีกว่า แต่ถ้าเลบรอนเจมส์เล่นกับ Kyrie Irving Kyrie Irving สามารถไปตีเป็นปีกที่แบบไม่ต้องมีบอลน่ะรอเลบรอนเจมส์ปั้นบอลแล้วก็ดีดไปไครีก็มีหน้าที่จบ เหมือนตอนเล่นรอบชิงเขายังทำระดับ สามสิบสี่สิบ แต้มระหว่างเลบรอนกับไครีได้ เขามองว่า ถ้าไคลี่มาเลบรอนเจมส์เนี่ยมาเล่นกับเลบรอนนะ มันจะเป็นการที่กลับมา reunion กันอีกครั้ง เหมือนสมัยที่เขาพาคลีฟแลนด์คาวาเลียเป็นแชมป์เมื่อปี สองพันสิบหก แล้วก็ถ้า Kyrie Irving มาจริงๆเนี่ยเขามองว่าเลเกอร์เนี่ยมีลุ้นเป็นทีมลุ้นแชมป์ได้เลย เพราะตอนนี้มีรุยฮาชิมุระแล้วแอนโทนีเดวิสขอแค่ไม่เจ็บเรบอนเล่นประคับประคองเลเกอร์จะน่ากลัวมากๆ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งนะครับเขามองว่า ไอ้ฝั่ง brooklynnets เนี่ยก็อาจจะต้องการ option มากกว่านี้ คงไม่แลกเวสต์บรูกกับไคลี่ตรงๆ อาจจะขอสิทธิ์ดงสิทธิ์ draft นะครับ ซึ่งสิทธิ์ draft ที่เลเกอร์ต้องส่งให้ brooklynnets เนี่ยอาจจะเป็นสิทธิ์ draft ปี สองพันยี่สิบเจ็ด แล้วก็ปี สองพันยี่สิบเก้า นะครับที่จะต้องส่งให้ brooklynnets นะครับ ก็ต้องมาดูว่าดีลนี้จะจบลงเช่นไรนะครับ ทีมต่อมาที่อยากได้เช่นกันเนี่ยนั่นคือดัลลัสมาเวริกนะครับเขาบอกว่าดัลลัสมาเวริกเนี่ยตามหา star เบอร์ สอง มาช่วยลูก้าดอนชิตอย่างด่วนนะครับลูก้าดอนชิตเนี่ยตอนนี้เป็น the แบกของดัลลัสมาเวริกและแบกอยู่คนเดียวทั้งลากทั้งยิงทั้งโพสทั้งจ่าย เรียกว่าคนเดียวที่เป็น the แบกนะครับเขามองว่าฝั่งดัลลัสมาเวริกเนี่ยยังมีเงินมีตัวผู้เล่นยังมี resource ที่สามารถปรับปรุงทีมได้ เขามองว่าดัลลัสมาเวริกเนี่ยสามารถเอาไครีมาเล่นกับลูก้าดอนชิตได้ แล้วลองจินตนาการดูนะครับ คุณมีลูก้าอยู่แล้ว มีไครีมาช่วยลากบอลมาช่วยแบ่งเบาเหมือนตอนสมัยมีจาเรนบรันสัน แล้วก็ไครีเนี่ยทำสกอร์ได้ลากเองได้จบเองได้ ปั้นเกมได้ น่าจะช่วยแบ่งเบาภาระลูก้าดอนชิตได้ดี และน่าจะช่วยยกระดับดัลลัสมาเวริกเนี่ยกลับไปเป็นทีมลุ้นเพย์ออฟรอบลึกๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องดีลการเทรดเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวค่อยไปจินตนาการในอีกทีนึง และอีกหนึ่งทีมที่อยากได้เช่นกันเนี่ยนั่นคือไมอามี่ฮีทนะครับเขาบอกว่าไมอามี่ฮีทเนี่ยถ้ามองที่ทีมไมอามี่ฮีทเนี่ยจุดที่มันเป็นปัญหาเนี่ยนั่นคือ point guard คายลาวรี่เริ่มอายุมากขึ้น คุณภาพเขาเนี่ยเริ่มไม่เหมือนสมัยเล่นโตรอนโตแรปเตอร์แล้วความเร็วความเฉียบคม การจบสกอร์ แล้วก็เกมรับเนี่ยก็ดูจะมีปัญหานะครับ เขาบอกว่าจะดีกว่าไหมถ้าเอาสินทรัพย์ทั้งหมดที่มีเนี่ยไปแลกเอา Kyrie Irving มา และ Kyrie Irving เนี่ยมันมีปัญหานู่นนี่นั่นเต็มไปหมด แต่ถ้ามาอยู่ในไมอามี่ฮีททีมที่มีวัฒนธรรมที่ดี มีวัฒนธรรมองค์กรที่ดี มีการซ้อม มีวินัยควบคุมระเบียบวินัย บางทีเนี่ยมันอาจจะตบตบให้ Kyrie Irving เนี่ยกลับมาอยู่ในเส้นทางนักบาสอีกครั้งก็เป็นได้ แล้วก็เทียบกันปอนต่อปอนเนี่ยระหว่าง Kyrie Irving กับคายลาวรี่เนี่ยเขาบอกว่ายังไงเนี่ยคายลาวรี่เนี่ยก็สู้ Kyrie Irving ไม่ได้ Kyrie Irving จบสกอร์ได้ดีกว่าทำแต้มเก่งกว่า คมกว่า อายุน้อยกว่า สดกว่าเล่นเกมรับดีกว่า ดีแม่งกว่าหมดทุกอย่างนั่นแหละ เขาเลยมองว่าเอา Kyrie Irving มาช่วยจิมมี่บัตเลอร์จะช่วยยกระดับให้ไมอามี่ฮีทเป็นทีมลุ้นแชมป์ได้นะครับ อีกหนึ่งทีมเนี่ยที่อยากได้เช่นกันนะครับ นั่นคือลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์ลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์ตั้งแต่ย้ายมาเป็นยุคพอลจอร์จกับคาวายเลโอนาร์ดเนี่ยตำแหน่งเดียวที่มีปัญหามากที่สุดเนี่ยนั่นคือตำแหน่ง point guard เขามีแพทริกเบเวอร์ลี่เขามีเลจี้แจ็กสันเขามีจอห์นวอลแต่การ์ดจ่ายแต่ละคนเนี่ยก็ยังเล่นไม่ได้อยู่ในฟอร์มระดับท็อปนะครับ และก็ดอกจันนะครับ เมื่อคืนล่าสุดในเว็บแบบพวกข่าวลือข่าวเต้าเนี่ยก็มีข่าวออกมาว่าลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์อยากจะปล่อยจอห์นวอลออกจากทีม อันนี้เดี๋ยวให้แฟนคลิปเปอร์เขามาตอบนะ แต่ว่ามันเป็นผมดอกจันเลยนะปืบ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 ว่าเป็นข่าวลือในเว็บต่างประเทศนะที่ผมเห็นผ่านตา เขาบอกว่าคลิปเปอร์อยากปล่อยจอห์นวอลน้ำหนักไม่รู้จะจริงหรือไม่จริง ซึ่งไม่รู้แหละ ตอนนี้คลิปเปอร์เนี่ยมีจำนวน cap พอจะว่างอยู่ แล้วก็พอมี resource บางอย่างเนี่ยไป trade แลก Kyrie Irving ได้ ถ้าเอาไครีมาเล่นกับพอจอร์จมาเล่นกับคาวายเป็น สาม ประสาน ผมว่า สาม ประสานตามที่สื่อเขาคาดการณ์เนี่ยอาจจะไปถึงแชมป์ได้นะครับสำหรับลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์ทีมสุดท้ายเนี่ยจะเป็นฟีนิกซ์ซันนะครับฟีนิกซ์ซันเนี่ยตอนนี้ทีมบ้งมาก แล้วก็ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีข่าวว่าทีมเนี่ยอยากจะปล่อยคริสพอลออกจากทีมนะแต่มันเป็นข่าวลือนะครับ ซึ่งเขามองว่าถ้ามันทีมมันพังอยู่แล้วเนี่ยไปลองเอา Kyrie Irving เข้ามา เอาไครีมาเล่นคู่กับเดวินบูเกอร์แล้วมีกำลังเสริมเป็นไมค์บริดเจสเป็นคาเมรอนจอห์นสันในดีล trade เนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยยังไงดีแอนเดเอตันเนี่ยต้องย้ายแน่ๆ เพราะทีมก็อยากจะปล่อยออกไปอยู่แล้ว เอาดีแอนเดเอตันไป trade แลก Kyrie Irving อาจจะเติมอะไรไปอีกนิดอีกหน่อย แล้วจินตนาการดูรายชื่อที่พูดมาฟีนิกซ์ซันเนี่ยก็จะมีเกมรุกที่โหดมาก แล้วเดี๋ยวค่อยไปแก้ปัญหาเรื่องเกมรับวงใน อย่างน้อยเคลียร์ปัญหา locker room ไปก่อน เคลียร์ดีแอนเดเอตันที่มีปัญหาใน locker room ไปก่อน และก็คริสพอลที่ศักยภาพตกลงอย่างเห็นได้ชัดในปีนี้ เอา Kyrie Irving มา มาอัปเกรดทีมตัวเอง ก็ดูจะเป็นทิศทางที่ดีของฟีนิกซ์ซันนะครับ นี่คือรวบรวมข่าวทั้งหมดที่เกี่ยวกับ Kyrie Irving ในสื่อต่างประเทศในเช้านี้นะครับ ซึ่งมุมมองส่วนตัว มุมมองส่วนตัวแล้วนะ มุมมองส่วนตัว มุมมองส่วนตัวเนี่ย ผมมองว่าผมเชียร์เลเกอร์นะ ถ้าผมเป็นเลเกอร์จะเอา Kyrie Irving แล้วผมต้องแถมสิทธิ์ draft สองพันยี่สิบเจ็ด สองพันยี่สิบเก้า ไปอ่ะ ผมไม่เอา จริงๆ Kyrie Irving กับเวสต์บรูกเนี่ย ถ้าเทียบกันดีๆอ่ะ Kyrie Irving ปัญหาเยอะนะครับ Kyrie Irving เนี่ยไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรต่างๆของเขาทั้งหลายนั่นแหละ แล้วก็อย่าลืมนะ นี่คือดอกจันตัวใหญ่ๆนะครับ Kyrie Irving เดี๋ยวพอเขารอบเพย์ออฟเขาจะต้องถือศีลอด และเขาจะไม่มีแรงเล่นในเหมือนปีที่ผ่านมา อาจจะไปเทียบกับเจเลนบราวน์มันก็ไม่เหมือนกันอ่ะวินัยการดูแลตัวเองไม่เหมือนกัน ผมเนี่ยคิดถึงเรื่องนี้เป็นเรื่องแรก ผมมองว่าเสียเวสต์บรูกไป อ่ะได้ไคลี่มามันก็ดีกว่าแหละมันก็ดีกว่านิดนึงอ่ะแต่ปัญหาของไคลี่มันก็ตามมาด้วยแล้วก็ได้ไคลี่มาก็ไม่รู้ว่าไคลี่เนี่ยถ้าอยู่แล้วไม่พอใจกับเลเกอร์เพราะว่าตอนหลังๆเนี่ยผู้เล่นจำนวนมากอยู่กับเลเกอร์แล้วไม่พอใจอยู่ปีเดียวแล้วก็ออกอันเดรดัมมอนนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดซึ่งผมมองว่าบางทีเนี่ยสมมุติถ้าเทรดกันจริงเนี่ยและไคลี่ไม่พอใจไม่ต่อสัญญาเลเกอร์ก็เสียฟรีเช่นกันแล้วยังต้องเสียสิทธิ์ draft ไปอีกผมว่าอันนี้ไม่คุ้มแล้วก็อย่าลืมว่าเรื่องอดอาหารเรื่องรอมฎอนเนี่ยมันจะทำให้ในรอบเพย์ออฟเนี่ยเราต้องให้เขาแบกไงเลเกอร์ตัวมันน้อยอ่ะคุณเห็นไหมเลเกอร์ตัวที่ใช้ได้จริงๆมันไม่ได้เยอะนะ Kyrie Irving จะต้องเล่นเต็มที่แบกเหมือน brooklynnets ซึ่งฝั่งตะวันตกเนี่ยมันหนักมากเขาไม่รู้ว่าเขาจะแบกได้กี่เกมอย่างปีที่แล้วเนี่ยอยู่เน็ตเนี่ยเล่นดีสองเกมแรกในเพย์ออฟที่เจอบอสตันสองเกมแรกเล่นดีแต่หลังจากนั้นเนี่ยความทนทานความบริหารพลังงานในร่างกายได้ไม่ดีมันก็ทำให้เขาฟอร์มไม่ออกใน สามสี่ เกมหลังอันนี้เป็น fact ที่ผมคิดส่วนตัวนะผมมองว่าถ้าเสียสิทธิ์ draft เยอะไม่เอาแต่ถ้าเสียสิทธิ์ draft น้อยก็น่าสนใจแต่ก็น่าสนใจแหละว่าบางทีเนี่ยทาง brooklynnets เนี่ยมันก็อาจจะเป็นทางเลือกเดียวนะสำหรับรัสเซลเวสต์บรูคที่จะต้องเทรดกันนะครับมันมันก็ต้องมาดูกันแหละว่ามันจะจบยังไงนะครับ แต่ผมอยากจะเตือนไว้นิดนึงว่า Kyrie Irving ที่จะย้ายเข้ามาเนี่ยมันก็ไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะมันก็มีตำหนินิดหน่อยอ่ะจะมาแลกแล้วมันจะมาขอนู่นนี่นั่นเยอะไปมันก็ไม่คุ้มเทรดเอาแหละคุณคิดเห็นอย่างไรกับเรื่อง Kyrie Irving หวังว่าข่าวนี้ที่รวบรวมมาน่าจะครบทุกมิติครบทุกประเด็นนะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มานะครับอยากให้เขาย้ายไปอยู่ทีมไหนคิดเห็นยังไงกับข่าวที่เกิดขึ้นคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่เขาเรียกร้องในการเทรดนะครับแล้วก็คลิปแบบนี้โอเคหรือไม่คอมเมนต์บอกกันนะครับนานๆเจอกันทีเพราะว่าอันนี้น่าจะสะดวกกับ format ข่าวนี้มากที่สุดนะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับสวัสดีครับอ่าลืมเลยครับนี่ครับ ภาพนี่นะครับกางเกงใครเป็นแฟน Milwaukee Bucks นะครับสามารถติดต่อซื้อได้ที่เพจธานีนะครับเขาส่งมาให้นะครับเพจลูกพี่ผมนะครับเพจธานีเดี๋ยวแปะไว้นะครับนี่คือ Milwaukee Bucks นะครับซีรีส์ใหม่ครับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับในช่องของเรายังมีคอนเทนต์บาสอีกมากมายนะครับถ้าชอบกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกันมีเรื่องอะไรอยากแนะนำคอมเมนต์บอกกันนะครับอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับสวัสดีครับ